สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันที่ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีกับร้านยำจี๊ดจ๊าดนะครับ วันนี้
สวัสดีค่ะ
แวะมาเก็บคลิปไปฝาก FC เดี๋ยวกลัว FC จะถามหากันอีกนะครับ
อันนี้กำลังทำยำกั้งเลยค่ะ
ยำกั้งนะครับ
ค่ะกั้งจะ80 บาทนะคะ
ช่วงนี้ฝนตกนะครับก็เลย ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เราบอก FC ไว้หน่อยนะครับ
จะมาอีกแล้วค่ะเนี่ย มืดมาเชียว
เมื่อวานนี้ก็เทกระหน่ำ summer sale เลย
แต่เมื่อวานขายได้นะคะพี่
เนาะ
ถ้ามาแล้วขายได้แบบเมื่อวานอ่ะไม่เป็นไรค่ะมาเลย
อ๋อ
ยังพอขายได้นิดหน่อย ตอนแรกนั่งกันเหมือนกันอ่ะนึกว่าจะขายแบบ ถามน้องๆอ่ะทำใจแล้ว
อ๋อ
แต่พักหนึ่งพอฝนปล่อยเม็ดทุกคนก็มาซื้อลูกค้าก็มาซื้อ
สังเกตดูผู้ช่วยนะครับวันนี้ใส่เสื้อตัวเก่งแล้วเดี๋ยวถ้าโดนแซวผู้ช่วยก็จะไม่ใส่อีก
ลูกค้าสั่งหรือยังจ๊ะ
ยังค่ะ
ค่ะดูเมนูก่อนจ้า
อันนี้มี
ยำกั้งได้แล้วค่ะ
น้องยำรวม
ได้ค่ะพี่ ยำรวมยำข้าวอย่างเดียวยำกั้ง80 บาทจ้าลูกค้า ค่ะ
ดูนะครับ FC ท่านใดที่บอกว่า สามีไม่ค่อยช่วยทำอะไรเลยนู้นเนี่ยเขามี หลายอย่างนะครับที่เขาเป็นแบ็คอยู่เบื้องหลัง
เขาทำเป็นทุกอย่างขอบคุณนะคะ
น้องเอายำรวมหมดเลยเท่าไหร่
ยำรวมเอาแบบไหนดีคะ
ทั้งร้านเลยไหมครับ
ถ้าเป็นยำรวมมิตรอย่างเงี้ยจะเริ่มต้นที่60ค่ะ
เอากุ้งหมูยอ
แล้วพี่เลือกใส่พี่จดได้เลยนะคะเดี๋ยวหนูคิดให้ ยำรวมมิตรเพิ่มผักกระเฉด
ก็คือไม่มีตั้มก็ไม่มีกุ๊กนะครับเพราะว่าตั้มก็จะเป็น แบ็คให้ตลอด
อ๋อค่ะพี่ขอโทษทีค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นสารพัดช่างทีเดียว
ยำรวมมิตร
ตั้ม ตั้มขาดน้ำตาลเปล่าจะเชื่อมอ่ะจะเชื่อมต้องใช้น้ำตาลนะ <laughs>
พี่ตั้มทำเป็นทุกอย่างจริงนะทุกอย่างเลย อะไรที่ทำได้ เอ้ยอะไรที่ทำไม่ได้แทบจะไม่มีเลยอะ
ขนาดเตียง2ชั้นยังทำให้ลูกเองนะครับ
ไม่ซื้อเขาบอกว่าซื้อแล้วแพง มันแพงไป จ้าลูกค้าเสียบได้เลยค่ะ ยังใส่ผักไม่ครบนะคะอันนี้ยำรวมมิตรเพิ่มผักกระเฉดนะคะ กุ้ง ลูกค้าเสียบได้เลยจ้า ของพี่เขาอยู่นี่ของพี่ได้แล้วค่ะ70 บาทจะเพิ่มเกษตร ทางไหนดีคะพี่ทางไหนก็ได้ค่ะพี่ <laughs> หนูงง จ้า ทอนที่10 บาท ขอหนูถ่ายให้แป๊บนึงแล้วค่อยตกแล้วพี่เนาะ ขอบคุณนะคะ อันนี้มันจะช้าๆนิดนึงนะคะถ้าลูกค้าสั่งเนี่ยลูกค้าสั่งประมาณนี้ มันก็จะต้องคำนวณนิดนึง ว่า
ถ้ารวมอย่างนั้นเท่าไหร่อ่ะ
รวมอย่างนี้เท่าไหร่มันต้องเริ่มต้นที่ปูม้าอ๋อมี
เอา พิเศษให้พี่ไป100
อ๋อลูกค้าอย่างนี้ทำ100ไม่ได้นะ
ต้อง100 กว่าเหรอ
มันต้องเกินค่ะลูกค้าเพราะว่าถ้าเป็นโซนนี้จะเริ่มต้นที่อย่างหนึ่ง80 2อย่าง120 3อย่าง150แต่ถ้าเป็นตรงนี้เริ่มต้นที่60 บาท ลูกค้าจะเอายังไง
แล้วมันกี่อย่างอ่ะ
ลูกค้าจะเอาแบบไหนดี
เอา
ถ้าเป็นหนูกำลังคำนวณให้ลูกค้าอยู่อะแต่ว่า
งั้นก็ตัดออกแล้วกัน
ตัดอะไรคะ
ตัดปูอัดตัดไข่เค็มตัดหมึกเอาแค่
อ่ะกุ้ง
กั้ง
หมึกอะหนูใส่ไปแล้วพี่
โอ้ได้ไม่เป็นไรกุ้ง
กุ้งหมึก
ม้ากั้ง
เนี่ยตอนนี้ถ้าเป็นปูม้ากุ้งแล้วก็เอ้ย เดี๋ยวนะปูม้ากั้งใส่อันเนี้ยมัน150โอเคค่ะ
ก็คือราคายำจะแปรผันตามวัตถุดิบนะครับ
จ้าพี่เสร็จแล้วค่ะ
เพราะว่าถ้าวัตถุดิบ ที่มี
ของพี่เป็น 200 พอดีมีอ่ะฮะแซลมอนกับ
มูลค่าสูงเนี่ยก็ต้องยำสตาร์ทเริ่มต้นกัน อีก
ใช่ค่ะ
ราคาหนึ่งเนาะ
ลวกสุกนะพี่นะ ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่
ยามลมโชยมาพาให้วันวัน
ลูกค้าจดแล้วเสียบได้เลยค่ะ
ที่นี่ครับ
อันนี้คืออีกผมมีกั้ง
เมื่อวานก็ตากฝนไปทีนะครับ อันนี้สงสัยจะ เจอแจ็คพอต
โอ้ พอพี่รุ่น
มืดตึ๊บ
โกรธ เหมือนโกรธใครมา พี่ใส่น้ำปลาร้าไหมคะ ไม่ใส่นะคะ จะคิว ใช่ค่ะคิวแค่นั้นอย่างเงี้ยค่ะจะ150นะคะ
ครับ ก็ ถือได้ว่า ราคายุติธรรม
ลูกค้าสั่ง
เพราะอาหารทะเลมันก็ค่อนข้างราคาสูงนะครับและยิ่งช่วงนี้
ไม่หรอแมว อ๋อเอาถุงใหญ่ใบหนึ่ง อันนี้คือแบบล้วนๆยังไม่ได้ใส่ผัก
นี่นะครับ
ค่ะ150 บาทนะคะ ยำสาหร่ายค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สักครู่นะคะลูกค้า พี่ใส่มะม่วงไปหน่อยเนาะ
อย่าลืมนะครับทางร้านเปิดให้บริการทุกวัน จะหยุดเฉพาะวันที่รู้สึกเหนื่อยล้าและอ่อนแรง
สาหร่ายกับรวมมิตรทะเลนะคะ120จ้า160โอนจ่ายได้ค่ะลูกค้าของกสิกร026ค่ะ875 0088ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้า
ตอนนี้สายรายงานมาว่าที่บ้านของแอดฝนได้ตกหนักเรียบร้อยแล้วนะครับ
มีสายรายงาน
มีสายรายงานด้วย
ตรง จ้าลูกค้าขอดูสลิปอย่างเดียวพอค่ะพอดีโทรศัพท์ไม่ได้อยู่ที่แม่ค้า จ้าต่อไปวุ้นเส้นหมูสับหมึกแยกน้ำเน้นเปรี้ยวไม่ผักโรย หมูสับหมึกจ้าลูกค้า120นะคะครบค่ะขอบคุณนะคะ โอ้ยพี่ ไม่รอดแน่เลยอ่ะ รีบตกแล้วก็รีบหยุดนะคะ
ดูแล้วมันจะไม่เป็นอย่างนั้น
มันจะพรวดทีเดียว
<laughs>
เดี๋ยวดู หมูสับหมึกแยก
ปริมาณของ เมฆช่างหนาแน่นเสียเหลือเกิน
อันนี้ลูกค้า
นี่นะครับคือรสชาติของชีวิต อาชีพแม่ค้าเนาะ
มีเรื่องให้ตื่นเต้นได้ทุกวัน หมูสับกับปลาหมึก
ตอนนี้มาตรการต่างๆก็เริ่ม คลายตัวแล้วนะครับ
คลาย
สามารถนั่งทานได้ สามารถ เดินทางข้ามจังหวัดได้ วงเล็บ เฉพาะมีเหตุจำเป็น ตามที่เขาบอกนะครับ
จำเป็น เดี๋ยวกันนะ แม่เปิ้ลเหรอเออไปไหนวะอยู่หน้ารถนะหนู
มีคิวไหมครับ
มีค่ะคิวไม่เยอะจ้าพี่
คิวไม่เยอะครับ เนี่ยครับ
เน้นเปรี้ยว อ่ะเนาะ เน้นเปรี้ยวแล้วจ้า จ้าลูกค้าเสียบได้เลยจ้ะพี่อ๋อพี่เอง ไม่ผักโรย ไม่ใส่ผักโรยอย่างนี้ก็60 บาทนะคะหมึกชิ้นใหญ่ๆ ถุงเดียว รวมมิตรกับยำวุ้นเส้น
วันนี้ผมมาเร็วนะครับ 5 โมงกว่า ปกติก็จะมาประมาณ6 โมง 6 โมงกว่าขึ้นไป วันนี้ก็ ถือได้ว่าคาดการณ์ถูกต้องครั้งหนึ่ง
พี่ ตื่นเต้นยังไงไม่รู้หนูอะ กลัวแบบพรวดลงมาทีเดียวเดี๋ยวไม่ทัน เออเมื่อวานก็บอกว่าจะตกสองรอบแล้วรอบใหญ่ๆก็ตกสองรอบจริงๆ มีบ่นด้วยนะลูกค้ายำไม่ใส่ขึ้นช่ายค่ะไม่ใส่ผักโรยอ๋อพี่เองจ้าพี่เน้นเปรี้ยว60 บาทจากของพี่ แล้วก็หนูกำลังทำยำรวมกับยำวุ้นเส้นนะคะพี่
ร้านด้านหลังที่เห็นนั้นก็คือร้านแม่ของกุ๊กนะครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ลูกค้าสั่งเยอะเลยเนาะ ขายดิบขายดีครับ
ดีแล้วเมื่อวานเขาขายเงียบๆหน่อยนะคะวันนี้ขายได้ดีแล้ว เดี๋ยวเขาจะท้อซะนี่ น้องบอกให้เลิกทำไม่ยอมเลิก เขาบอกเขายังไหวอยู่
อ๋อ ดีแล้ว ขายของมัน ทำให้เราได้เคลื่อนไหวเนาะ
60 บาทค่ะอย่างนี้60
นี่นะครับ
บาทยำรวม
โอเคนะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับ กับร้านยำจี๊ดจ๊าดพิกัดตลาดโต้รุ่งหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดินสายถ่ายคลิปไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หนีฝนก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย